สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับ ก็ <coughs> ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับเครื่อง เป็นเครื่อง Surface Pro 4 นะครับ มา ในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ชาร์จไฟไม่เข้า แล้วก็เครื่องเนี่ยไม่ on ไม่ ไฟเนี่ยไม่เข้าไปเลี้ยงตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวหน้าจอก็ไม่แสดงผลอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา สรุปงานให้ได้ฟังกันนะครับ ว่าซ่อมในส่วนไหนไปนะครับ วิธีการไล่นะครับ ไล่ระบบยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูตัวบอร์ดวิวนะครับของเครื่อง รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Surface Pro 4 นะฮะ เดี๋ยว ขออนุญาตเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับ นี้จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับของตัว Surface Pro 4 รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีด้านหน้าบอร์ดนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้จะเป็นด้านหลังบอร์ดนะฮะ
ไม่สนามนะครับ
จุดที่ ไฟจะเข้าไปเลี้ยงตัวเครื่องนะครับ จะเป็นชุดไฟหลักชุดไฟ 8 โวลต์เนี่ยจะเป็นชุดนี้นะครับ V10 R นะครับ
เสร็จแล้วนะครับผม
จะเป็นตัว PL 6301 นะครับ ชุดนี้นะครับไม่มีไฟเลยนะครับ แล้วก็ ตัว ลองต่อจากแบตเตอรี่ก็ไม่มีไฟนะครับ ลองต่อจากอะแดปเตอร์ก็ไม่มีไฟเหมือนกันนะฮะ ซึ่งตัวที่ผลิตชุดไฟชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว IC Charge นะครับ IC Charge เนี่ยก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ U6301 นั่นเองนะฮะ ตัว U6301 เนี่ย ก็เป็นตัวผลิต ชุดไฟนะครับ เป็นตัวผลิตชุดไฟ 8 โวลต์นะครับ เข้าไปเลี้ยงตัวเมนบอร์ด นะครับ ผ่านตัวคอยตรงนี้นะครับ คอยก็คือตัว PL 6301 นะฮะ ตรงทางด้านนี้ แต่ว่าตัว IC Charge นะครับ ไม่ทำงานนะฮะ เลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ย ไม่มีไฟเป็นเลี้ยงนะครับ เครื่องเลยทำการเปิดไม่ติด นะครับ เดี๋ยวผม จะ
ที่ชาร์จต้องใช้ไหม
ใช่ใช่
วิธีการไล่นะครับของตัว IC ตัวนี้นะครับ
ไม่
เราก็ต้องดูตัว enable นะครับ ที่เป็นตัวเปิด การทำงานของตัว IC ตัวนี้นะครับIC ตัวนี้จะต้องได้รับไฟ 3.3 นะครับ เพื่อที่จะเป็นไฟ enable
ใช้ได้สายชาร์จด้วย
ไม่
เป็นตัว enable ให้ตัว IC Charge ทำงานนะครับ ซึ่งชุดไฟ 3.3 เนี่ยจะอยู่ตรง คอยตรงนี้นะครับ นี่ เป็นคอย PL 5501 นะฮะ ตรงนี้จะต้องมีไฟ 3.3 นะครับ นี่ด้านบนเนี่ยจะเขียนว่า 3T3 VA SW ก็คือสวิตช์นะครับ ชุดนี้นะครับยังไม่มีไฟนะครับ แล้วผมก็ลองวัด ใช้มิเตอร์วัดนะครับ ผมใช้มิเตอร์วัดค่าโหมดโอห์มนะฮะ ตรงนี้เนี่ย ค่าเนี่ยจะลงกาวเลยนะครับ ลงกาวก็คือได้0โอห์มนะครับ ลงกาวก็คือหัวขั้วบวกขั้วลบชนกันนะครับ ก็จะได้ค่า 0.5 โอห์ม ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ตัวอุปกรณ์นะครับช็อตลงกาวนะครับ จะได้ค่าประมาณนี้นะครับ ถ้าค่าไม่ช็อตนะครับ ก็จะได้เป็น M โอห์ม K โอห์มนะครับ ก็จะมี เป็นตัวสัญลักษณ์ขึ้นด้านบนนะฮะ
ก็มีปัญหาแค่อัปโหลดใช่
ซึ่ง
อืม
ตัวนี้นะครับ
มันจะช้าเวลาโหลด
เกิดการช็อตอยู่นะครับช็อตลง0โอห์มเลย
แบบ ต่ำ
ผมก็ลองจ่ายไฟตัว3โวลต์นะครับ เข้าไปเนี่ย จ่ายไฟ3โวลต์เข้าไปเพื่อที่จะไปกระตุ้นมันนะครับ
อืมลองโหลดไอ้นี่มา สิ
ว่าตัวไหนเนี่ยมันเสียนะครับ
ลอง
ก็ไปเจอในส่วนของตัวIC ที่ผลิตไฟตัว 3.3 ตรงนี้นะฮะ ก็คือตัว U3601 นะครับ U3601 ตรงนี้จะเป็นตัวผลิตไฟ 3.3 โวลต์นะครับ เพื่อที่จะไปเปิด IC Charge อีกทีหนึ่งนะครับ IC Charge ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ U6301 นั่นเองนะฮะ ส่วนหน้าตาของตัว IC นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ พูดง่ายๆก็เหมือนเป็นตัว EC นะครับ ถ้าเป็น notebook ธรรมดาก็จะเรียกว่า EC นั่นเองนะครับ หรือว่า เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ I/O นะครับ Input Output นะครับ ผมให้ดูตัว IC นะครับ ตัว IC เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะฮะ จะเป็นชิปที่เขียนว่า ITE นะครับ IT 8528 VG นะครับนี่ ก็คือ IC ตัวนี้นะครับที่เกิดการเสียอยู่นะครับ ก็ต้องทำการ เปลี่ยนตัว IC ตรงนี้นะครับ ก็จะมีขาตะกั่วอยู่ทางด้านใต้นะครับ นี่ก็ต้องทำการไล่ขาตะกั่วใหม่ พอผมทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว ไฟ 3.3 เนี่ยก็ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอออกมาแล้วเนี่ย IC Charge ทำงานนะครับ เครื่อง พอไฟ 3.3 มานะครับ เข้าไปเลี้ยงตัว U6301 แล้วเนี่ย ตัวคอย 8 โวลต์ตรงนี้นะครับ ก็จะทำงานนะครับ พอคอยตรงนี้ทำงานก็จะไป เลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ภายในตัวเครื่อง ก็จะไปเปิดทำงานการทำงานของตัวชุดไฟ 3 โวลต์นะครับ ชุดไฟ 5 โวลต์ แล้วก็ชุดไฟแรมนะครับ 1.2 โวลต์ แล้วก็ ชุดไฟ CPU นะครับ U1001 นี่คือตัว CPU นะครับ เป็น CPU คอยาวนะครับ ประมาณ Gen 5 นะฮะ ตรงนี้ ก็สรุปคร่าวๆนะครับทำการเปลี่ยนตัว U3601 นะครับ ที่เกิดการช็อตอยู่
ที่ตรงนี้มันเป็น
นะฮะเปลี่ยนตัวนี้เครื่องเนี่ยก็จะ
ฮาร์ดดิสก์หรือเป็น SSD
กลับมาใช้งานได้นะครับ
ก็
ตอนนี้ก็เปิดติดนะครับ
เป็น
ใช้งานได้เลยนะฮะแต่ว่าผมไม่มีรหัสเข้าไป
ถาม
test นะครับ
ขออีกรอบครับพี่
มันเป็นฮาร์ดดิสก์ หรือมันเป็น SSD ตัวอะไรตัวฮาร์ดดิสก์มัน
เนี่ย
ฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์กับ SSD ตัวเดียวกันครับ
เดี๋ยวคือ มันเป็นรุ่นเก่ามันเป็นจานหมุนใช่ไหม
ใช่ครับรุ่นเก่าเป็นจานหมุน
แล้วก็รุ่น
โอเคครับผมก็ถ้า
รุ่นใหม่มันเป็น
เป็นแผ่น
ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่อยากจะซ่อมSurface Pro 4 อาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็สามารถส่งเข้ามาซ่อมได้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 6 สาขาอยู่ด้วยกันนะครับ มีสาขาตามห้างมากมายเลยนะครับ สามารถเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับก็มีทั้งเบอร์มือถือ
ไม่ครับคือไม่กำลังจะถามว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นแบบเนี้ยมันจะเร็วขึ้นไหม
Line แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยว
ก็
แล้วของเก่ามันเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่ามันเป็นแบบผมก็ซื้อมานานแล้วผมว่ามันจะเป็น
เจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับ